สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ หก มกราคม สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำสดใสนะคะ ปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบ สาม สัปดาห์ ทั้งสัปดาห์เพิ่มขึ้น สิบเจ็ด ดอลลาร์ โดยเฉพาะเปิดซื้อขายวันแรกของปีนี้สดใสทีเดียวนะคะ แล้วก็นักลงทุนก็พากันเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จาก สอง ประเด็นนะคะ หนึ่งก็คือประเมินว่ายังมีความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์อยู่ สอง ความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ก่อนที่ทรัมป์จะมาเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะคะ แต่ว่าวันศุกร์ราคาทองคำเริ่มมีแรงเทขายออกมาค่ะ ปิดตลาดคืนวันศุกร์ สองพันหกร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ ลดลง สิบเก้า ดอลลาร์นะคะ ซึ่งก็เป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ ก็ตลาดก็อาจจะประเมินว่า เกิดทรัมป์ สองจุดศูนย์ มาเนี่ย เงินเฟ้อจะตามมา แล้วเฟดก็ต้องชะลอการลดดอกเบี้ย กองทุน เอส พี อาร์ สัปดาห์ที่แล้วขายทองคำออกมาเล็กน้อยนะคะ หนึ่งจุดสี่สี่ ตันนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามต้องบอกว่าเข้มข้นทีเดียวมี สาม ประเด็นนะคะ หนึ่ง ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐ เดือนธันวาคม อันที่สอง การเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา สาม ดัชนีภาคการบริการเดือนธันวาคมนะคะ สำหรับตัวเลขการจ้างงานนะคะ ถ้าเป็นตัวเลข เอ ดี พี จะประกาศวันพุธนะคะ ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งนะคะ ส่วนวันศุกร์ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนธันวาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะคะ เป็นตัวเลขที่ถือว่าไม่ได้เยอะ นะคะ ก็คิดว่าคงราคาทองคำค่อนข้างจะผันผวนตามตัวเลขการจ้างงานพอสมควร ประเมินนะคะว่าถ้าช่วงต้นสัปดาห์นะคะ ราคาทองคำก็อาจจะเคลื่อนไหวลักษณะ ไซด์เวย์นะคะ แล้วก็ จริงๆสัปดาห์นี้มีตัวเลขตลาดแรงงานหลายตัวที่ต้องติดตามนะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันอังคาร นะคะ แล้วก็น่าจะผันผวนมากตามตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll วันศุกร์เป็นหลักนะคะ แนวรับ สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ สองพันหกร้อยสิบ ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน สองพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งขายออกของสมาคมวันเสาร์ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลดลง หนึ่งร้อย บาทค่ะ แนวรับ สี่หมื่นสามพันห้าสิบ บาท สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แนวต้าน สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท และ สี่หมื่น สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนถ้าเป็นการลงทุนทองแท่งในระยะยาวยังอยากแนะนำให้ถือต่อไปนะคะยังเชื่อว่า เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่มีแรงซื้อทองคำ จาก เอเชียเข้ามาก่อนเทศกาลตรุษจีนนะคะแต่ว่า ช่วงที่ทำใกล้เข้ามารับตำแหน่งเนี่ย ทองก็อาจจะกังวลแล้วก็อาจจะมีการปรับตัวลง โกลด์ฟิวเจอร์ ลงทุนระยะสั้นนะคะแนะนำซื้อ สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สองพันหกร้อยสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วน Gold Line Future นะคะแนะนำ ซื้อที่ สองพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สองพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทอ่อนค่าลงเจ็ดสตางค์ในวันศุกร์นะคะสามสิบสี่บาทสี่สิบสามสตางค์แล้วก็ทั้งสัปดาห์เนี่ยอ่อนค่าลงประมาณสี่สิบหกสตางค์นะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองในประเทศนะคะ แนวรับสามสิบสี่บาทค่ะแนวต้านสามสิบสี่บาทหกสิบสตางค์นะคะ ส่วน ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบสามบาทเก้าสิบสตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน สามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ